สาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์โพสต์ข้อความเศร้าหลังน้ำฝนเผยความสัมพันธ์กับหนุ่มศรรามค่ะ ก่อนหน้านี้นางงามสาวอย่างน้ำฝนทวีพร อดีตคู่กรณีของคู่รักดังหนุ่มศรรามเทพิทักษ์กับสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์แสดงความคิดเห็นเป็นครั้งแรกค่ะ อีกฝ่ายได้หย่าร้างแยกทางกัน โดยมีสาเหตุมาจากเรื่องเงินเงินทองทองนั่นแหละค่ะ โดยทางด้านสาวน้ำฝนก็ระบุว่า ตอนนี้ไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยอโหสิกรรมให้ ไม่โกรธ ไม่เกลียด ได้ธรรมะกล่อมเกลาปล่อยวางแล้ว ส่วนในเรื่องโดนจับผิดว่ากลับไปคืนดีกับหนุ่มศรรามนั้น น้ำฝนบอกตรงนี้เลยว่าปกติดีค่ะ เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันในวงการ เราไม่ได้โกรธหรือเกลียดกัน ถามว่าคุยกันบ่อยไหม ตอบเลยค่ะว่าไม่ สถานะตอนนี้ก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันในวงการ ถามว่าพัฒนาการได้ไหม ไม่ทราบเหมือนกัน เป็นเรื่องของอนาคต ล่าสุดนี้ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวโยงกันหรือเปล่านะคะ หลังสาวน้ำฝนให้สัมภาษณ์ไป ทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์ก็โพสต์คลิปตนเอง แสดงสีหน้าต่างๆ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า เจ็บแต่จบ วีจิ แม่รักวีจินะลูก วีจิ แม่รู้สิ่งที่วีจิบอกแม่ ทุกตี 3มันมีจริง ยังไงก็คงต้องรอชมเรื่องราวนี้กันต่อไปยาวๆค่ะ